ผียืมหม้อ ตำนานบะเกาล้านนา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ไอทีก็จะเล่าถึงตำนานล้านนาบะเกาเรื่องผียืมหม้อ ก็เป็นเรื่องราวที่แปลกเรื่องหนึ่งในสมัยก่อน เล่าต่อกันมาว่า ตะเมินมาแล้วก็มีคนเฒ่าแม่ญิงสองคนเป็นเปื้อนกัน คนหนึ่งมีชื่อว่าป้าแก้ว แหมคนมีชื่อว่าป้าคำ ถึงสองคนก็ป่วยเป็นโรคคอพอก เป็นโรคที่คนมีภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษ เยอะให้คอมีขนาดเต้าหม้อนั่นเอง การที่คนเมืองเฮาส่วนใหญ่ในสมัยตะกอนป่วยเป็นโรคนี้ ก็เพราะว่าบ้านเฮานั้นอยู่ไกลจากทะเล บ่ค่อยได้กินเกลือหรืออาหารที่มีรสเค็มสักตะใดนัก เยอะให้ร่างกายขาดสารไอโอดีน คนเฒ่าในสมัยตะกอนก็เล่าว่า บางคนนั้นพอยังกับกลืนเปลือกบะป๊าวตึงเปลือก สักคนก็พอกสองพอกสาม ปองออกมาพอลุงลัง น่าเวทนายิ่งนัก ย้อนปิกมาที่ป้าแก้วกับป้าคำที่เป็นโรคคอพอกตึงสอง ตัวป้าแก้วเป็นคนธรรมะธัมโม รู้สึกนายในสังขารนี้ยิ่งนัก อยู่มาวันหนึ่งแกก็เลยไปนอนเฝ้าห้างกลางไฮ่ล้างตีนดอย พอตะวันตกดินแล้ว ก่อนนอนแกก็ได้ตั้งจิตว่า เออ ผีป่าผีเขาผีตายห่าตายโหงตั้งหลาย หากได้ผ่านมาทางนี้แล้วมาป้าตั๋วข้า ก็ฮื้อเอาข้าไปอยู่ตัวเหียเต๊อะ ข้ารู้สึกอิดรู้สึกนายกับสังขารร่างกายนี้ขนาดละ อู้จบแล้วก็นอนหลับไป พอตกกลางดึกบรรยากาศก็ดักปิ้งวิงวอย ได้ยินก็กบเขียดฮ้องตามท้องนาแล้วก็นกที่ฮ้องออกมาจากป่าเป็นระยะระยะเต้าอัน หมู่ผีทั้งหลายก็ได้ปากันออกมาเสาะกิน แล้วก็ยับได้ฟานตัวหนึ่ง มันก็ได้ลากฟานออกจากป่ามากะว่าจะแก่งกันที่ตูบห้างกลางไฮ่ที่หัน พอเตียวมาถึงที่บริเวณตัวตูบ ก็ปะเข้ากับป้าแก้วที่กำลังนอนหลับอยู่ในตูบหัน เซาะจนไขว้ตึงตูบแล้วหม้อก็บ่มี หันมีอยู่แก่นเดียวอยู่ที่คอของป้าแก้วนั้น มันก็เลยได้เอิ้นบอกป้าแก้วว่า
ป้าป้า ขอยืมหม้อกำเน้อ
ว่าแล้วก็จักคอพอกหันออกจากคอป้าแก้วแล้วก็ลอยวับหายไป พอฟ้าแจ้งป้าแก้วก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็เอามือลูบพอที่คอตัวเก่า สวมไปไปมามาจะได้ก็บ่ปะคอพ่อของตัวเก่าเหียแล้ว ป้าแก้วก็ดีใจยิ่งนัก แล้วก็ฟั่งเก็บขัวปิกเข้าหมู่บ้านไป ระหว่างตางที่กำลังปิกหมู่บ้านก็ได้ปะเข้ากับป้าคำ ป้าคำนั้นก็เลยได้ถามว่า
เฮ้ยอีแก้วอีแก้วคอหอกมึงไปไหนเหรละ
ป้าแก้วก็บอกว่า ก็ตะคืนกูไปนอนที่ห้างกลางไฮ่ แล้วก็มีผีออกมา มันนึกว่าคอพอกของกูเป็นหม้อก็เลยจักออกไปเหียละ ป้าคำได้ฟังดังนั้นก็ดีใจ แต่ว่าตัวแกนั้นบ่ใช่คนธรรมะธัมโมสักเท่าใด ว่าไปแล้วชอบเยียะบาปเยียะกรรมนักกว่า แต่ก็ได้ไปลองนอนที่ห้างกลางไฮ่ เฮียนแบบป้าแก้ว พอตกดึกหมู่ผีตั้งหลายก็ได้ออกมาเซาะกินอย่างเก่า แต่คืนนี้มันยับตัวอย่างบ่ได้เลย นอกจากกบจากเขียดตามท้องนาตัวน้อยๆเต้าอัน พอมาถึงที่ห้างกลางไฮ่ ก็ปะเข้าใส่ป้าคำที่กำลังนอนหงายแบกคอพอกเต้าหม้อ ผีนั่นก็ได้เอิ้นบอกป้าคำว่า
ป้าป้า วันนี้เฮาเอาหม้อมาคืนแล้วเน้อ
ว่าแล้วก็เอาคอพอกนั้นติดเข้าในคอป้าคำไปแหมอัน พอฟ้าแจ้งป้าคำตื่นขึ้นมาแล้ว ก็ต้องสะดุ้งตกใจ เพราะเมื่อเอามือสองข้างสวมที่คอของแกไป ปะคอพอกเพิ่มออกมาแหมแก่น นี่ก็เป็นตำนานผีบะเก่าที่สั่งสอนให้ลูกหลานล้านนา เป็นคนดีมีศีลมีธรรมเข้าวัดเข้าวา บ่อั้นแล้วก็จะปะเข้ากับโชคชะตาอย่างป้าคำก็เป็นได้